อืม สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะคะกับช่องโอ๋เอ๋พาแซ่บ Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้โอ๋เอ๋เด้ค่ะ กบยัดไส้ค่ะพี่น้อง กบยัดไส้ กับแจ่ว แจ่วปลาร้า แจ่วปลาร้าของเหมยลี่พาแซ่บค่ะ กับกระเทียมโทนดองนะคะพี่น้อง ของเหมยลี่พาแซ่บ มา แซ่บๆกับโอ๋เอ๋ค่ะอาจารย์ รอแล้วก็กินนะคะ อืม ชอบเพิ่มพี่น้อง อืม กบยัดไส้พี่น้อง บีใส่กับข้าว เครื่องเน้นๆอืมแซ่บค่ะพี่น้อง หอมเครื่อง หอมเครื่องแฮง คันผู้ใดสนใจเดี๋ยว โอเอเอาช่องทางการ สั่งซื้อไว้ให้เด้อค่ะ หรือทัก หรือทักไปหาเหมยลี่พาแซ่บก็ได้ค่ะพี่น้อง น้องเพิ่นเฮ็ดขาย แซ่บเลย อืม ถ้าผู้ใดสนใจเลยค่ะพี่น้อง ตัวนี้เป็นกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งค่ะ แจ่วปลาร้าด้วยค่ะพี่น้อง ของเหมยลี่พาแซ่บค่ะ กบยัดไส้ สั่งซื้อกับน้องเพิ่นได้เลยค่ะ เหมยลี่พาแซ่บค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและสิบ่พลาดคลิปต่อไปของโอเอพาแซ่บ Channel ด้วยค่ะมื้อนี้โอเอก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ